ว้าว ไม่มีอะไรจะทำเย้ เรื่องมีอยู่ว่า กองทัพหมาได้ทำการยึดครองโลกเอาไว้ ซึ่งมีแมวจำนวนหนึ่งไม่พอใจ พวกเขาจึงก่อตั้งกำลังรบเพื่อที่จะไปกำราบหมา และแล้วสงครามก็ได้กำเนิดเกิดขึ้น แมวพยายามที่จะฆ่าสุนัขทุกตัวที่เห็น แล้วเจอกันสงคราม เรื่องราวของพวกเขาได้ออกทีวี ซึ่งมีผู้คนชอบเป็นจำนวนมาก และแน่นอนว่าพวกเขา ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ฮ่าฮ่า ถ้าใครพร้อมที่จะดูเรื่องราวการผจญภัยของแมวพวกนี้แล้วก็ไปชมกันเลย ไงอะไร เอาละครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม The Battle Cat ก่อนนะที่ผมต้องพูดเบาแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้มัน5 ทุ่มแล้วนะ ก็ไม่อยากจะไปรบกวนการนอนหลับของใครหลายๆคน ก็วันนี้เราจะมาดูแมวที่กำลังโชว์มืออยู่ น่ารักเสียเหลือเกิน เย่ไปดูกันเลย น่ารักแมวแมวแมว แมว แมวกูไปทาสแมว ก็เกมนี้เป็นเกมง่ายๆครับ เป็นเหมือนกับLINE Rangers ประมาณนั้น แต่เกมนี้น่าจะมานานกว่า LINE Rangers แล้วนะ เอาละครับ วันนี้เราจะมาช่วยประเทศกัน ซึ่งประเทศแรกที่เราจะไปช่วยนั่นก็คือ ประเทศไทยนั่นเอง มาดูกันว่าเกมนี้จะทำประเทศไทยออกมาเป็นยังไง แมวพร้อมพิจูแล้วครับ นี่เหรอประเทศไทย เฮ้ย ประเทศไทย นี่มันงูอะไรวะเนี่ย งูมันอะไรกัน ไม่ได้แล้ว เราจะต้องส่ง กำลังรบของเราไป นั่นก็คือแมวมีกล้ามแล้วแมวยางลบ ท่านผู้ชมว่ายังไงครับ เหมือนยางลบหรือเปล่า มันยังไม่พอ กำลังรบของเรา มันยังไม่พอ เราจะต้องส่งแมวไอดอลลงไปด้วย ซึ่งแมวไอดอลนั้นมีความสามารถพิเศษนั่นคือโอกาสติดขี้ 100% ดูสิ ดูน้องเขากระพริบตาให้ผมสิครับ โอ้โห และมันยังไม่พอ เราจะต้องส่ง แมวบราไปด้วย แคทบรา ไอสัตว์ โอเค รู้สึกว่ากองทัพมันจะสูสี เพราะฉะนั้นเราจะส่งแมวว่ายน้ำไป นักกีฬาว่ายน้ำแมวชั้นหนึ่ง มึงว่ายลงไปได้ยังไงฟะ เอ้ยดูการโจมตีของเขาสิครับ นั่นคือการบินทะลุท้องฟ้าไปเลยเย้ย แค่นี้เหรอ แต่มันยังไม่พอครับ เราจะต้องส่งแมวที่แข็งแกร่งที่สุดของเราลงไป นั่นก็คือ Titan Cat ดูหน้าของเขาสิครับ หน้าเขาดู aggressive และ crazy มากเลย เดี๋ยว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  เราช่วยประเทศไทยไว้ได้แล้ว เย้ ประเทศลาวนั่นเอง แมวผมสนุกครับ ประเทศลาว โอ้โห นี่มันรูปปั้นคุ้นๆนะเนี่ย ประเทศลาวขึ้นชื่อเรื่องอะไรกูไม่รู้ มันมีกึ่งสำเร็จรูปมั้ง เราจะต้องส่งผู้กล้าไป ซึ่งประวัติของผู้กล้าคนนี้มีอยู่ว่า ซึ่งประวัติแมวตัวนี้ก็คือ เขาโดนรถบรรทุกชนแล้วไปต่างโลกแล้วก็กลับมาในฐานะผู้กล้า ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะช่วยประเทศแล้ว เย้ ไปเลย ไปเลย ไปเลยผู้กล้าของฉัน ยังไม่พอ เราจะต้องส่งนักกีฬาว่ายน้ำดูกี่ครั้งแม่งก็หาวะมันว่ายน้ำไปได้ไงวะเนี่ย เราได้ช่วยประเทศลาวไว้ไปที่เรียบร้อยแล้ว และที่ต่อไปที่เราจะไปช่วยนั่นก็คือ มูล แค่นี้แหละ แมวอะไรมากหรอก เอาถ้าใครพร้อมกันแล้วก็ไปดูศึกแมวและศึกมนุษย์ดวงจันทร์กันเลย เฮ้ย นั่นมันอะไรกัน แค่เปิดมาพวกเขาก็มาแล้ว โอ้โห SP บ้านมันอะไรกันฟะ ไม่ได้ เราจะต้องส่งแมวไอดอลไป ไอดอลคือสุดยอดของสุดยอด ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เหมือนกูเป็นซิมเลย เรามาดูการต่อสู้ที่แสนดุเดือดนี่กัน ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะ อะไรวะ เอาชนะ หน้าคนบนดวงจันทร์ได้หรือเปล่า และตอนนี้เราก็ได้ ดราก้อนแคทมาแล้วสู้กัน และตอนนี้ ถึงเวลา ซอมบี้ cat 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 น้องน่ารักจังเลยมาดูน้องสิครับ เห็นหรือเปล่าครับ ขนาดพระเจ้ายังมองน้องเลย เห็นไหมไอ้ด้านบนที่เป็นเหมือนสิงโตนะ รู้หรือเปล่าว่าน้องน่ารักขนาดและศึกเจ้าได้ดำเนินมาเป็นเวลานานมากกว่า100 ล้านปี ตอนนี้ก็ยังไม่มีฝ่ายใดชนะ โอ้ ดูการโจมตีนั่นสิครับท่านผู้ชม มันจะเป็นการโจมตีที่ เซ็กซี่ซะเหลือเกิน ดูครับ เด้งซะเหลือเกิน โอ้คนพากย์เริ่มมีอารมณ์ อารมณ์อะไร ไม่ต้องรู้ โอ้ ดูสิครับ ดูความเด้งนั่นสิครับ ดูความใหญ่โต สี สงครามใกล้สิ้นสุดแล้ว ตอนนี้ HP ของต้นไม้โลก ต้นไม้ดวงจันทร์ กำลังจะหมดลง เย้ กองทัพของแมวฉัน <laughs> กองทัพของเราชนะแล้ว แมวยึดของโลกได้แล้ว เย้ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อวิดีโอไปต่อๆไปจะได้มาเร็วๆขึ้น ก็ไม่ใช่ว่าจะมาเร็วหรอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ใกล้สอบแล้ว ผมก็ต้องทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จ แต่ผมกล้ารับประกันเลยว่าผมจะลงคลิป หนึ่งคลิปต่อ2วันแน่นอน โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนเช่นเดิมนะครับ